กราบนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูป ท่านภิกษุณี ท่านสามเณรี ท่านแม่ชี ท่านอาจารย์ธัญรัตน์แก้วใส ท่านอาจารย์พีรวัตรสิริสานนท์ และพี่น้องพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาพบกันนะคะ หลังจากที่ ห่างหายไป หลายวันนะคะ เนื่องจากว่า มีกิจการงานนะคะ ก็ พอดี ยังไม่มีโอกาสนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสแล้วก็ได้มาพบมาเจอเจอกันอีกนะคะ เช่นเคย ก็เดี๋ยวขอเปิดรายการด้วย พุทธพจน์เช่นเคยนะคะ แสง จากพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่สิบเอ็ด สุตตันตปิฎกหน้าที่สี่สิบ ข้อที่สามสิบเอ็ด ดูก่อนนิโคทะ ก็เรากล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษผู้รู้ไม่โอ้อวด ไม่มีมารยา มีชาติตรง จงมาเถิด เราจะสั่งสอน เราจะแสดงธรรม เขาปฏิบัติอยู่ ตามคำสั่งสอน จักทำให้แจ้ง ซึ่งประโยชน์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลาย ผู้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการ อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ค่ะ เราก็มา ทรงจำ คำสอนของพระพุทธเจ้าเช่นเคยนะคะ เพื่อที่จะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติกันนะคะ วันนี้ก็ เป็นได้เรียนของปีสองนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทุกท่านได้เจริญอานาปานสติกันอยู่เป็นประจำหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทวน อานาปานสติอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวก็จะขออ่านพระสูตรเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตอนนี้ก็ บ่ายสามโมงนะคะ ออกอากาศอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้วิธีดับทุกข์ด้วยพุทธพจน์โพธิปักขิยธรรมนะคะ อยู่ใกล้ๆกับอบต.หนองเพลางายอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ท่านอาจารย์ธัญรัตน์แก้วใสได้ดำริสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้ ทุกท่านได้มีสถานที่ไว้ประพฤติปฏิบัติธรรมและได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งท่านอาจารย์ได้ค้นคว้าออกมาจากพระไตรปิฎกนะคะ เป็น มรรควิธีเป็นแนวทางการปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจริญอานาปานสติกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อานาปานสติอันภิกษุเจริญแล้วอย่างไร ทำให้มากแล้วอย่างไรจึงมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างก็ดี นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า เธอมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ย่อมรู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว หรือเมื่อหายใจออกยาว ย่อมรู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ย่อมรู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น หรือเมื่อหายใจออกสั้น ย่อมรู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ย่อมสำเนียกว่าเราจะกำหนดรู้พร้อมซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะกำหนดรู้พร้อมซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักระงับกายสังขาร หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักระงับกายสังขาร หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักกำหนดรู้พร้อมซึ่งปิติ หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะกำหนดรู้พร้อมซึ่งปิติหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะกำหนดรู้พร้อมซึ่งสุขหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะกำหนดรู้พร้อมซึ่งสุขหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะกำหนดรู้พร้อมซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะกำหนดรู้พร้อมซึ่งจิตตสังขารหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักระงับจิตสังขารหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักกำหนดรู้พร้อมซึ่งจิตหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักกำหนดรู้พร้อมซึ่งจิตหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักทำจิตให้บันเทิงหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักทำจิตให้บันเทิงหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักตั้งจิตมั่นหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักตั้งจิตมั่นหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักเปลื้องจิตหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักเปลื้องจิตหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นโดยความคลายกำหนัดหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นโดยความคลายกำหนัดหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นโดยความดับหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นโดยความดับหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นโดยความสละคืนหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นโดยความสละคืนหายใจออก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานาปานสติอันภิกษุเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้แลจึงมีผลมากมีอานิสงส์มากนี่ไงคะ นี่ก็คืออานาปานสติสิบหกขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นแล้วก็ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองนะคะเบื้องต้นก็คือมีสติใช่ไหมคะตั้งสติไว้เฉพาะหน้าดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ไงคะว่าภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างนะคะนั่งคูบัลลังก์อ่านั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้าตรงนี้นะคะ เราลองลองนึกถึง นึกถึงใบหน้าของตนเองนะคะในขณะนี้ อ่าเรามาทำพร้อมกันนะคะนึกถึงใบหน้าของตนเองมองย้อนกลับมาที่ ที่ใบหน้าของตนเองนะคะ ทำความรู้สึกนะคะมีความรู้สึกที่ที่ใบหน้าตนเองนะคะเราก็จะเห็นใบหน้าตนเองอยู่นะคะ แล้วก็หายใจเข้านะคะ มีสติเฉพาะหน้าก็คือนึกถึงแต่ใบหน้าตัวเองมีใบหน้าตัวเองเป็นอารมณ์นะคะแล้วก็ หายใจเข้ามีสติหายใจเข้านะคะ มีสติหายใจออกหายใจปกตินะคะเราเคยหายใจแบบไหนก็หายใจแบบนั้นนะคะ มีสติหายใจเข้าตั้งสติไว้เฉพาะหน้านะคะ นึกถึงหน้าตนเองแล้วก็หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกมีสติอยู่ที่ ลมหายใจนะคะอยู่ที่ใบหน้าของตนเองนะคะ มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกนะคะมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก มีสติเฉพาะหน้านะคะ มีสติอยู่ที่ใบหน้าของเรา นึกถึงใบหน้า มองกลับเข้ามาที่ใบหน้าของตนเองนะคะ แล้วก็หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกนะคะ มีสติ มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออกนะคะ เรากำลังทำอานาปานสตินะคะ อานาปานสติเบื้องต้นก็คือตั้งสติไว้เฉพาะหน้า แล้วก็รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออกนะคะ เราฝึกให้มีสติอยู่ที่กายก่อนนะคะ ก็คือนึกถึงเฉพาะใบหน้าของตนเองนะคะ มีใบหน้าเป็นอารมณ์นะคะ ไม่นึกถึงสิ่งอื่น ไม่นึกถึงบุคคลอื่น ตัดอารมณ์ภายนอกออกหมดนะคะ มีสติอยู่ที่ใบหน้าของตนเอง นึกถึงใบหน้าของตนเองนะคะ แล้วก็หายใจเข้า หายใจออก มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออกนะคะ อันนี้เป็นอานาปานสติเบื้องต้นนะคะ ก็คือให้มีสติ ให้มีสติอยู่ที่กายนะคะ นึกถึงใบหน้า ให้มีสติ นึกถึงหน้าของตนเอง มีใบหน้าเป็นอารมณ์ อย่างนี้นะคะ ได้เคล็ดลับมาท่านอาจารย์ให้ ให้นึกถึงส่วนบนของของใบหน้านะคะ นึกถึงตรงเนี้ย ระหว่างคิ้ว แล้วก็เราก็จะเห็นเห็นร่างกายของตนเองเนี่ย ชัดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วสติก็จะจะมั่นคงอยู่ตรงนี้นะคะ จะไม่ง่วง ถ้าถ้าเหลือบตาลงต่ำเนี่ย ก็จะง่วงได้นะคะ เราก็นึกถึงข้างบนส่วนบนนะคะ มันก็จะสว่าง มันก็จะโล่งนะคะ เนี่ยก็จะสามารถทำให้เรามีสติอยู่ที่กายได้นานขึ้นนะคะ ก็นึกถึงกายได้ชัดขึ้น แล้วก็รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนะคะมีสติ มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกอยู่อย่างนี้นะคะ เบื้องต้นนะคะ อันนี้เป็นเบื้องต้นต่อไปนะคะขั้นที่หนึ่งก็คือ หายใจเข้ายาวนะคะหายใจออกยาว การที่เราหายใจเข้ายาวก็เพื่อที่จะให้ ให้รู้ว่าจิตอะอยู่อยู่ที่กายแล้วมีการมีการประคองลมนะคะมีการ ตาม คอยคอยคอยรู้ลมเข้าลมออกนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะหายใจเข้ายาว หายใจออกยาว หายใจเข้ายาวนะคะ หายใจออกยาว รู้ที่ลมหายใจเข้ายาวนะคะ หายใจออกยาว หายใจเข้านะคะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายาวนะคะ หายใจออกยาว เราจะใส่ใจที่ลมหายใจนะคะ ใส่ใจที่ลมหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ เมื่อหายใจเข้ายาวย่อมรู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวย่อมรู้ชัดว่าหายใจออกยาวนะคะมีสติอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้ายาว หายใจออกยาว อันนี้เป็นขั้นที่หนึ่งนะคะของอานาปานสติ ต่อไปขั้นที่สองก็คือหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจเข้าสั้นย่อมรู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น หรือเมื่อหายใจออกสั้นย่อมรู้ชัดว่าหายใจออกสั้นนะคะหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นนะคะ จะรู้เฉพาะลมหายใจที่ที่ปลายจมูกนะคะ เข้าสั้นๆออกสั้นๆนะคะ แล้วก็จะเร็วๆถี่ๆหน่อยนึงนะคะ หายใจละเอียดก็ได้ ลมละเอียด ถ้าลมหยาบเนี่ยตัวจะจะโยกจะคลอนด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าหายใจละเอียดเนี่ยตัวจะนิ่งนะคะ แต่ให้มีสติรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็คือหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้น จะมีความจงใจนะคะ จงใจที่จะ ที่จะรู้ลมนะคะ รู้ลมหายใจเข้าสั้นออกสั้นนะคะ คือเอาใจใส่นะคะ เอาใจใส่ที่ลมหายใจนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติกันพร้อมๆกันเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ก็คือหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นนะคะ เนี่ยน้อมคำของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัตินะคะ จะรู้ลมอยู่แค่ที่ที่ตรงปลายจมูกนะคะ ที่เข้าที่ออกอยู่แค่นี้นะคะ เป็นไงคะ ทำได้ไหม หายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นนะคะ วันนี้ก็ วันนี้ก็ได้เรียนของปีสองไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกท่าน วันนี้เรียนของปีสอง อ่า อันนี้จะก็เป็นของเมื่อวาน เมื่อวันก่อนนะคะ ก็อยากจะมาท่องเพื่อที่จะทรงจำนะคะ อ่า ในหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นภาคที่สองโดย บัญญัติแห่งพยัญชนะนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์ได้ให้การบ้านนักเรียนนะคะ ไปท่องจำแล้วก็ ออกอากาศด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมามาทวนให้ทุกท่านได้ได้ฟังไปพร้อมๆกันนะคะว่า ข้อที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ อนุ อนุตตริยะหกอย่างนะคะหนึ่งคือทัศนานุตตริยะ การเห็นอย่างยอดเยี่ยมนะคะ สองสวนานุตตริยะการฟังอย่างยอดเยี่ยม สามลาภานุตตริยะการได้อย่างยอดเยี่ยม สี่สิกขานุตตริยะการศึกษาอย่างยอดเยี่ยม ห้า ปาริจริยานุตตริยะการบำเรออย่างยอดเยี่ยม หก อนุสตานุตตริยะการระลึกถึงอย่างยอดเยี่ยม เป็นไงคะ ทัศนาก็คือการการได้เห็นใช่ไหมคะการได้เห็นอย่างยอดเยี่ยมเห็นอะไรคะ เห็น เห็นเห็นคนปฏิบัติธรรมหรือว่าเห็นพระภิกษุสงฆ์นะคะที่ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะนี่เรียกว่าการเห็นอย่างยอดเยี่ยมนะคะสวนานุตตริยะการฟังอย่างยอดเยี่ยมก็คือได้ฟังพระธรรมนะคะได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยชื่อว่าเป็นการได้ฟังอย่างยอดเยี่ยมนะคะการฟังอย่างยอดเยี่ยมเพราะว่ายอดเยี่ยมยังไงคะเพราะว่าเราฟังแล้ว ก็คือเป็นธรรมที่ทำเพื่อความพ้นทุกข์ใช่ไหมคะเราฟังแล้วเราสามารถน้อมนำมาปฏิบัติได้พ้นทุกข์ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการฟังอย่างยอดเยี่ยมนะคะ ลาภานุตตริยะการได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ย ถ้าเอ่อเราเราปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะแล้วเรา เราสามารถที่จะมีสติมีสัมปชัญญะนะคะ สามารถรู้สภาพธรรมนั้นได้ก็ชื่อว่า เราได้ การได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะก็คือเข้าถึงสภาวะธรรมได้นะคะ การได้การได้อย่างยอดเยี่ยมชื่อว่าเป็นการได้อย่างยอดเยี่ยม สิกขานุตตริยะ การศึกษาอย่างยอดเยี่ยม อย่างเราได้มามาเรียนมาเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะได้เรียนพุทธพจน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ ศึกษาอย่างยอดเยี่ยมนะคะเราได้มามาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เพราะว่าเป็นคำพูดเป็นการเรียนที่เรียนเพื่อเพื่อพ้นทุกข์ใช่ไหมคะจึง จึงชื่อว่าเป็นการศึกษาอย่างยอดเยี่ยมนะคะ ปาริจ ปาริจริยานุตตริยะการบำเรออย่างยอดเยี่ยม การที่ เรา ดูแล ครูบาอาจารย์นะคะแล้วเราศึกษาปฏิบัติธรรมเนี่ย คือเราเคารพกราบไหว้ใช่ไหมคะชื่อว่าบูชาบูชาอย่างยอดเยี่ยมการบำเรอนะคะการบำเรออย่างยอดเยี่ยม เป็นไงคะเราได้สิ่งที่ยอดเยี่ยมนะคะ อนุสตานุตตริยะการระลึกถึงอย่างยอดเยี่ยมเนี่ยถ้าเราระลึกถึงระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมระลึกถึงพระสงฆ์อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะก็ชื่อว่าการระลึกถึงอย่างยอดเยี่ยมนะคะเนี่ยเราก็ได้จะได้ไว้ท่องนะคะไว้ท่องจำว่าเนี่ยการได้เห็นอย่างยอดเยี่ยมการฟังอย่างยอดเยี่ยมการได้อย่างยอดเยี่ยมการศึกษาอย่างยอดเยี่ยมการบำเรออย่างยอดเยี่ยมการระลึกถึงอย่างยอดเยี่ยม เรา เราได้หรือยังเนาะเราได้แล้ว การที่เราได้ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ชื่อว่าเราได้การศึกษาอย่างยอดเยี่ยมนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านนะคะมามาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็มาจะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัตินะคะก็จะชื่อเราก็จะได้ครบนี้เลยนะคะ อนุตตริยะหกอย่างเนี่ยเราก็จะได้ครบเลยนะคะถ้าเรามามาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็จะได้การเห็นอย่างยอดเยี่ยมได้การฟังอย่างยอดเยี่ยม ได้ อ่าได้การฟังอย่างยอดเยี่ยมอ่าแล้วก็ได้อย่างยอดเยี่ยมการศึกษาอย่างยอดเยี่ยมได้รับการบำเรออย่างยอดเยี่ยมนะคะได้การระลึกถึงอย่างยอดเยี่ยมนะคะเนี่ยถ้าเรามาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะได้ อ่าความยอดเยี่ยมหกอย่างเลยนะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะบูชาทำหนังสือนะคะก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็จะมีวิทยุ เสียงบรรยายธรรมของท่านอาจารย์นะคะแล้วก็หนังสือก็คือจะศึกษาคู่กันไปเลยนะคะ ฟังแล้วสามารถปฏิบัติตามได้เลยก็จะเข้าใจง่ายนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์ได้ค้นคว้าออกมา เป็นแนวทางการปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นนะคะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เอ่อตอนนี้พวกเราที่อยู่ที่ศูนย์นี้ก็ได้เจริญอานาปานสติกันทุกวันนะคะท่านอาจารย์ก็อนุเคราะห์เกื้อกูลนำพาพวกเราประพฤติปฏิบัติกันในทุกๆวันนะคะเดี๋ยวเมื่อสถานการณ์ทุกอย่างเป็นปกติดีแล้วนะคะทุกท่านก็สามารถที่จะมาใช้สถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็มาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าร่วมกันได้นะคะจะมาปีกวิเวกเข้าคอร์สอยู่เรือนว่างเนี่ยนะคะเนี่ยอย่างที่ที่ได้เห็นนะคะอยู่โคนไม้อยู่เรือนว่างนะคะ ก็เดี๋ยว เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วก็คงจะได้มีโอกาสมาศึกษาร่วมกันเนาะค่ะ ก็วันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลาแล้วเดี๋ยวก็จะได้ไปปฏิบัติกันต่อนะคะไปเจริญอานาปานสติกันต่อนะคะทุกท่านก็ฝึกซ้อมไว้นะคะเมื่อถึงเวลาเปิดคอร์สแล้วก็จะได้มาต่อยอดเลยนะคะจะไปได้เร็วมากนะคะ ก็จะขออัญเชิญพระสูตรปิดท้ายรายการนะคะจากพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่สิบสุตตันตปิฎกหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ดูก่อนอานนท์บางทีพวกเธอจะพึงมีความคิดอย่างนี้ว่า ปาพจน์มีพระศาสดาล่วงแล้วพระศาสดาของพวกเราไม่มีก็ข้อนี้พวกเธอไม่พึงเห็นอย่างนั้นธรรมและวินัยอันใดเราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอธรรมและวินัยอันนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอโดยการล่วงไปแห่งเรา นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพระสูตรปิดท้ายรายการก็ให้ทุกท่านได้ได้นำไปไปไข้ควรนะคะคำสอนของพระพุทธเจ้า มีตั้งหลายหัวข้อนะคะที่ท่านอาจารย์ให้การบ้านของนักเรียนปีสองนะคะ วันนี้ ของเมื่อวานนี้ก็จะมีอริยทรัพย์เจ็ดอย่างใช่ไหมคะแล้วก็ สัตตวิหารอ๋อค่ะ แล้วก็อภิชาติหก อภิชาติหกอย่างนะคะ นิพเพทภาคิยสัญญาหกอย่าง หมวดลักขณสูตรอริยทรัพย์เจ็ดอย่างโพชฌงค์เจ็ด นะคะเนี่ย ก็ให้นักเรียนทุกคนไปท่องจำแล้วก็ออกอากาศด้วยนะคะ วันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลาแล้วก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านได้ มีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าและได้กระทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ในชาติปัจจุบันนี้กันทุกคนทุกท่านนะคะสาธุค่ะ ลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ